Hello students สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับครูน้ำนะคะใน Guess What 5 ก็คือPupil Books ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้เราจะไปใน New Lesson ก็คือบทเรียนใหม่นะคะ ก็คือในบทเรียนที่ 7 เดี๋ยวนักเรียนมีหนังสือแล้วทั้ง Pupil Books แล้วก็ Activity นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า Open your book at page 80 กันเลย ก็คือเปิดไปที่หน้า 80 นะคะ หน้านี้นะ ก็จะเป็นใน lesson 7 เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ยังไม่บอกเดี๋ยวครูน้ำจะมีคำถาม พอเปิดไปแล้วไปดูคำนี้กัน พอเปิดไปที่หน้า 80 แล้วครูน้ำถามว่า what is unit 7 about นะคะ ก็คือครูน้ำถามว่าในบทเรียนที่ 7 เนี้ยมันคือบทเรียนเกี่ยวกับอะไร นักเรียน look at the picture look at the picture แล้วครูน้ำก็มองภาพด้วย มันเป็นเรื่องอะไร ถ้าพูดเป็นภาษาทั่วไปชาวบ้านนักเรียนบอกไปสวนสนุก แต่คำว่า feeling feeling แปลว่าอะไร feelings feeling แปลว่าความรู้สึกนะคะ What is unit 7 about ก็คือทุกคนตอบให้ครูน้ำฟังได้เลยว่าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ feelings นั่นเองนะคะครูน้ำก็ดูหนังสือตามไปด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของรถไฟเหาะนะคะอ่ะทีนี้นักเรียน open your book at page 82 เราจะเปิดไปที่หน้า 82 เลยนะคะ หน้า 82 มันจะเป็นในเรื่องของ listen and repeat then match นะคะ ก็คือจะให้จับคู่อะไร แต่นักเรียนลองจับคู่เองไปในหนังสือ หรือว่าเดี๋ยวเราจะจับคู่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะครูน้ำก็ดูในหนังสือด้วย อย่างในบทเรียนนี้เป็นเรื่องของ feeling feeling ก็คือความรู้สึกนะคะ ไปดูข้อ A A บอก angry angry แปลว่า โกรธข้อ 2 B bored bored เบื่อ C เป็น excited เป็น excited แปลว่าอะไรคะ ตื่นเต้นนะคะ D hungry hungry แปลว่า หิว ข้อ E interested interested แปลว่า น่าสนใจ ข้อ F เป็น scared scared แปลว่า กลัว ข้อ 9 เป็น เอ้ยข้อ G เป็น surprise surprise ก็คือ surprise ข้อ H เป็น thirsty thirsty ก็คือกระหาย I เป็น tired tired แปลว่าเหนื่อยนะคะ และข้อ J เป็น worried worried ก็คือกังวลนั่นเองนะคะ ใน feeling ตัวนี้ถ้าเราได้เรียนกันในห้องเรียนนะครูน้ำอ่ะจะให้นักเรียนแต่ละคนนะคะ ลองแสดง feeling ในแต่ละวันออกมานะ แต่วันนี้ไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เราค่อยมาเปิดเจอกันในตอนเปิดเรียนแล้วเราค่อยมาแสดง feeling กันในบทเรียนนี้กันนะคะ ทีนี้ครูน้ำจะพาไปจับคู่ก่อนนะคะ ข้อ 1 ภาพที่ 1 นะคะ จะตรงกับ A นะคะ ให้นักเรียนใช้ปากกาเขียนเลยนะ ข้อ 1 เป็น A อ่ะ picture 2 จะเป็นอะไรเอ่ย I I คืออะไรเอ่ย I คือ word ต่อไปข้อ 3 picture 3 จะเป็นข้อ G ข้อ 4 ก็จะเป็น C นะคะ C คืออะไร ไปดูกันนะคะ ข้อ 5 ก็จะเป็นข้อ B bird นก ข้อ 5 เป็น B bird นก รูปที่ 6 รูปที่ 6 เป็น E egg ไข่นะคะ 7 ก็จะเป็น F ภาพที่ 7 ก็จะเป็น F นะคะ ส่วนข้อ 8 ภาพที่ 8 ก็เป็น J ข้อ 9 ก็จะเป็น D dog 9 ก็เป็น D dog ภาพที่ 10 เป็น H นะคะอ่ะนักเรียนลองดูภาพแล้วก็จับคู่กับตัวอักษรที่ครูน้ำเฉลยให้ไปนะคะพอได้ไหมคะ ได้เนาะเป็นคำศัพท์ง่ายๆ อาจจะเคยเจอในคำศัพท์ที่ท่องศัพท์ทุกเช้าด้วยนะคะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันในหน้าถัดไปกันนะคะ เดี๋ยวเราครูน้ำฝากการบ้านก่อนนะคะ การบ้านวันนี้นะคะครูน้ำให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด Activity Book ในหน้า 66 ก็คือหน้า 66 เนาะฝากการบ้านไว้หนึ่งหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามา Open your book at page 83 หน้า 83 นะคะ หน้า 83 จะมีรูปภาพอยู่ 4 รูปภาพนะคะ โจทย์ก็บอกว่า read listen and find then say the name ให้อ่านฟังและหา ก็คือลองหาดูดิว่าประโยคที่ครูน้ำพูดมา มันคือรูปภาพไหน และให้ say the name บอกชื่อด้วยนะคะอ่ะครูน้ำจะดูในหนังสือเป็นหลักเนาะ เพราะว่าในคลิปบางคนอาจจะมองไม่เห็นนะคะอ่ะรูปที่ 1 เป็นจิม รูปที่ 2 เป็นเบนกับอลิ รูปที่ 3 เป็นเอมิลี่ รูปที่ 4 เป็นเดซี่กับลูซี่นะคะอ่ะอย่างข้อที่ 1 เขาบอกว่า He is scared because he doesn't like spiders. นักเรียนพอตอบได้ไหม เขาบอกว่าเขาผู้ชายรู้สึกยังไง กลัว เพราะว่าเขาอ่ะไม่ชอบแมงมุม ข้อนี้เป็นใคร ยังไม่บอกนะ ข้อที่ 2 She is eating because she is hungry. หล่อนเนี่ยกำลังกิน เพราะว่าหล่อนน่ะหิว ต่อไปประโยคที่ 3 เขาบอกว่า They are smiling because they are happy ใครเอ่ยพวกเขาอะกำลังยิ้ม เพราะว่าพวกเขาอะมีความสุขนะคะ ต่อไปประโยคที่ 4 เขาบอกว่า He is surprised because there is a spider อุ้ย พวกเขาอะเซอร์ไพรส์มากเลย เพราะมันมีแมงมุม ใครเนาะ และ ข้อที่ 5 He is laughing because it is funny เขาผู้ชายเนี่ยกำลังหัวเราะ เพราะว่าเขาอะสนุกสนาน พอเข้าใจยังพอทราบยังว่า ประโยคแต่ละประโยคที่ครูน้ำพูดอะ ใคร นะคะ อันนี้ยังไม่เฉลยนะ อ่านให้ฟังก่อนยังไม่เฉลย ต่อไปในข้อ 6 ใหญ่ เดี๋ยวมาดูข้อ 6 ใหญ่ ข้อ 6 ใหญ่ ข้อ 6 ใหญ่ก็คือ read and match read and match ตัวนี้ในข้อ 6 ครูน้ำนะคะ จะให้นักเรียนเนี่ยไปตอบครูน้ำในกลุ่มไลน์ ไลน์กลุ่มเราที่เรามีของป.5 นะคะ ลองอ่านซิ ลองจับคู่ให้หน่อยว่าข้อ 1 ถึงข้อ 5 มันคู่กับใคร อย่างข้อ 1 เขาบอกว่า Lucy is happy because Ben is surprised because Emily is hungry because และข้อ 4 Ali is curious because it is funny because because คำนี้แปลว่าอะไร เป็นการบอกเหตุผลนะคะ ว่าเพราะว่าลูซี่มีความสุขเพราะอะไรล่ะ ข้อ A B C D E นะคะ ให้เราจับคู่มานักเรียนเขียนลงไปในหนังสือได้เลย แต่นักเรียนสามารถมาตอบครูน้ำได้ในไลน์กลุ่มนะคะ โดยดูจาก ตรงนี้นะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนสามารถมาตอบครูน้ำได้ในไลน์กลุ่มเขียนในหนังสือแล้วก็ตอบมาก็ได้นะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ บทเรียนที่ครูน้ำสอนยากไหม ไม่ยากเนาะ แต่ว่ามันก็ง่ายอยู่นะคะ แต่ในเรื่องของ because นะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในคลิปถัดไปวันนี้นะคะ ให้นักเรียนลอง อ่านประโยคแล้วก็ลอง เอาชื่อเนี่ย ของคนที่แสดง feeling นั้นเนี่ยมาเติมใน 5 ประโยคให้ถูกต้องนะคะ ส่วนข้อที่ 6 นะคะ ก็ลองจับคู่เอาว่าเป็นข้อไหน A B C D E นะคะ ยังไงวันนี้นะคะครูน้ำก็ขอฝากการบ้าน ในหน้า 67 ไว้อีก 1 หน้าด้วยนะคะ ยังไงนักเรียนก็ตั้งใจทำ ถ้าไม่เข้าใจให้ถามในกลุ่มไลน์นะคะ ถ่ายแบบฝึกหัดมาได้เลย แล้วก็ถามในกลุ่มไลน์เราจะได้ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ ในตอนนี้ต้องฝึกทำให้พร้อมกันนะคะ ยังไงมีอะไรก็มาถามครูน้ำได้ ยังไงวันนี้ก็ say goodbye see you next clip ค่ะ บ๊ายบาย